วัสดีครับ STEEL Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการแกะนะครับผมเจ้าฟิล์มกันเลนส์ตรงนี้นะครับผมซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมได้รีวิววิธีการนะครับผมประกอบใส่เจ้าตัวกันเลนส์เข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็มี feedback กลับมาว่าแล้วถอดเนี่ยต้องถอดยังไงบ้างนะครับผมและหลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะครับเลนส์นะครับผมแล้วก็ขอบต่างๆเนี่ยจะมีริ้วรอยอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูได้จากคลิปนี้เลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตอนนี้นะครับผมที่ iPhone13 pro max นะครับผมก็ได้ติดฟิล์มกันเลนส์แบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นพลาสติกนะครับครอบใสแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแกะออกให้ดูนะครับ ซึ่งฟิล์มตรงนี้นะครับผมที่ผมใส่เข้าไปนะครับด้านหน้าสัมผัสของเขานะครับที่ติดกับตัวเลนส์นะครับ ก็จะเป็นกาวนะครับตอนนี้ก็ติดอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูเลยนะครับผมก็ขยับขยับนิดนึงนะครับ ออกแล้วครับแค่นี้เองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ที่ตัวเลนส์นะครับผม ขอบตรงนี้ ขอบด้านในของเลนส์นะครับ ขอบเนี่ยมันจะมีความเหนียวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกาวนะครับผม แบบนี้นะเดี๋ยวมาดู ส่วนของ เลนส์นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม ใสอยู่นะครับผมก็ไม่ได้มี ร่องรอยความเสียหายอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผม ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับผมก็เกิดความสงสัยเช่นกันนะครับผมว่าจะแกะยังไงนะครับผมและแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็เลย แหมมีความอยากรู้อยากลองนะครับผม ก็เลยลองแกะออกมาให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม ทั้งในส่วนของหน้าเลนส์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฐานนะครับบริเวณข้างๆเลนส์นะครับผม ก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ แต่ก่อนจะใส่กลับเข้าไปนะครับ ความเสี่ยงก็คือ ฝุ่นนั่นเองนะครับผม แต่เพื่อการรีวิวนะครับผมก็ ต้องแกะออกมาครับถ้าไม่รู้จะแกะแล้วมันจะรีวิวได้ยังไงนะฮะก็เลยต้องแกะออกมานะครับผมแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาสำรองไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกลับไปนะครับผมกลับไปที่เดิมนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับผมเราต้องเช็คฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองใส่กลับเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับเล็งให้ตรงรูนะครับผม โอเคนะครับผมแค่นี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับได้ปกตินะครับผม แต่หลังจากที่ถอดออกมารีวิวเมื่อสักครู่นะครับผมรู้สึกได้ว่าจะมีฝุ่นนะครับเข้าไปเกาะที่ฟิล์มนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมหลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับผมแนะนำว่าควรจะต้องซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับผม เพราะว่าฝุ่นนะครับไปเกาะอยู่ตรงกาวนะครับข้างๆตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผม อันนี้ไม่มีกั๊กเลยนะอันนี้ก็บอกนะครับผมว่าถ้าแกะออกมาแล้วนะครับผมฝุ่นมันจะเข้าไปอยู่ตรงกาวนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการแกะออกนะครับผมแนะนำว่าให้ทำการซื้อฟิล์มกันเลนส์มาสำรองไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแกะนะครับผมอันนี้ผมก็แกะรีวิวให้ดูสดๆนะครับผมซึ่งไม่ได้เตรียมการสำรองอะไรไว้นะครับผมอันนี้ก็ทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจจะสั่งซื้อฟิล์มกันเลนส์รุ่นนี้นะครับผมสามารถที่จะกดเข้าไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับก็กดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับหรือถ้าหากสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมซึ่งมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ